สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วในมหาลัยสยองขวัญเทปล่าสุด
เทปล่าสุด โอเค
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันระหว่างทางเส้นทางที่เราจะไปออกนอกสถานที่กันวันนี้เป็นเทปพิเศษที่เราจะบุกไปที่ต่างจังหวัดเป็นครั้งแรกของพวกเรา
ก็ อ่ะฮะ ใช่ ไม่ใช่เทปพิเศษด้วยเหรอ มันเขาเรียกว่าอะไรวะก็เทปแรกที่มหาวิทยาลัยของเราทีมงานของเราได้ไป
เขาเรียกว่าอะไร ได้ไปต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพและปริมณฑล
ใช่ ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างทางจุดพักรถเนาะ
อ่ะฮะระหว่างทางไปรอตัวเนี้ยทุย
แล้ววันนี้เราจะไปไหนกัน
ระยอง วันนี้เราจะไปอะไรนะ บ้านเกิดของกวี
สุนทรภู่
สุนทรภู่ตาครับสุนทรภู่เป่าอะไรครับ
เป่าคุย เป่าปี
เป่าคุยได้ไงครับ สุนทรภู่จับปากกาครับ
อ๋อนึกว่าพระอภัยมณีทุย
โอ้ทุยแฮ่ค่ะ ก็พูดกันขนาดนี้แล้ว
วันงานนี้แล้วเนาะ
ก็รู้แล้วแหละว่าเราจะไปไหนกันใช่ป่ะโอเค
เราจะไประยอง
ระยองยองละระยอง
ใช่ แล้วก่อนที่เราจะไประยองเนี่ย เรามีเพลงมาฝาก
ไหนๆก็ไปทั้งทีก็ต้องมีเพลงเด็ดๆมาฝากนะคะ
มา จัดเลย 1 2 3
สาวตาดพูดที่สั้น
ตาด สั้นสาวจันผู้ที่ยาวตาจันผู้ที่สั้นที่ยาวส่วนสาวระยองผู้ที่ใหญ่
สาวจันพูดที่ยาว ตาดจัน โอเค
โอเคก็เดี๋ยวเราไปกันเลยไป
ก็ ไปกันเลยดีกว่าไปวู้
นักศึกษาที่มารับน้องอ่ะ ก็เขาบอกว่าเขามาแล้วโดนผีหลอก
เหมือนจมน้ำฮะจมน้ำแล้วแฟนเขาก็โดดลงไปช่วยใช่ครับตายด้วยกัน
ปีที่แล้วก็เด็กมาจากพระรามอะไรนะกรุงเทพมั้งผลสุดท้ายหนีพ่อแม่มาเนี่ยมาตายอยู่นี่พ่อแม่นั่งร้องไห้โอดโอยหากันทั้งคืน
วันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะที่หาดแม่ลำพึง
แม่รำพึงจังหวัดระยอง ก็วันนี้เราก็มานอกสถานที่เนาะ
อ่ะฮะมันไม่ใช่มหาลัยใช่ป่ะ
ใช่ แต่ว่ามันก็ที่หาดเนี่ยมันคือสถานที่รับน้อง คิดว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยดีกว่าที่
ใช่ อันดับต้นเรื่องอะไรคะ
เรื่องที่
อันดับ คือมันเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกกันว่าหาดอาถรรพ์หรือหาด
หาดอาถรรพ์หรือหาดกินคนใช่
ซึ่ง สถานที่รับน้องแบบว่าที่ขึ้นชื่อก็เพราะว่ามารับน้องทุกปีต้องมีตายทุกปีแล้วก็วันนี้ใช่ป่ะถึงเราก็ทำไมถึงไม่นักศึกษาทำไม
ต้องมีคนตายทุกปี เราใส่ชุดนอกมา เพราะว่าเรามารับน้องกันนะคะเลยไม่มีใครใส่ชุดนักศึกษา
รับน้องบ้าใครรับน้องใส่ชุดนักศึกษาไม่มี มีเหรอ เคยมีเหรอ
ไม่มี
แล้วมันจะเปียกยังไงวะถ้าแบบไม่ใส่ชุดดำน้ำ
มีที่ไหนอะ ลองเปียกแล้วลองเปียกดู
ลองไปแต่ว่าวันนี้คืนนี้เจอกันแน่อะไรนะหายไปแล้วพึ่ง
เออ
ค่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงที่
ขายอาหารถูก
แฮ่ไม่ใช่
นั่นมันธงฟ้า
<laughs>
เฮ้ยเล่นเองแค่เอาเองด้วย
เราอยู่กันที่ธงแดงนะคะนี่ก็คือที่ตรงนี้เขาว่ากันว่าใครเนี่ยที่ว่ายน้ำไปถึงธงแดงเนี่ยจะ
โอเค ห้ามว่ายน้ำเข้าไปใกล้อะ
ใช่จะต้องมีอันเป็นไปทุกคนใช่
ไปถึงได้ ใช่มันมีตำนานแบบว่าเขาบอกกันไว้ว่าแบบว่าคือเหมือนกับน่าจะแบบถ้าในทางวิทยาศาสตร์มันจะแบบคิดได้พูดได้ประมาณว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นจุดนะไกลแล้วก็จุดน้ำวนอะป่ะ
วิทยาศาสตร์ มันไกลเออ ใช่ แล้วก็ว่ายว่ายไปก็คงเหนื่อยแล้วก็แบบตะคริวกินอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันไม่มีรอดเลยเหรอวะมันต้องตายทุกคนเลยเหรอ
เออ เขาบอกว่าตายทุกคน
แต่ ตอนนี้จะตายเพราะมดกัดเนี่ย
เออหมดเต็มนะคะ
คงมันรูปห้ามว่ายน้ำค่ะแล้วจะเป็นทะเลไว้ทำไมอุ้ย สายลบหลู่ ดึงยังไงเราพี่
ดึงยังไง ดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้
ดึงไม่ได
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
้
เดี๋ยวคืนนี้เจอกันกับพวกเราค่ะ
กูว่ามันดึงได้แล้ววะ
ดึงได้ที่ไหนอะ
ดึงได้มันต้องแบบโยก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 อย่างเงี้ย
อุ้ยพ่อ ระวังขี้หมา
ทำไมต้อง เฮ้ย
แม่งยักษ์ดีกว่า ไปวิ่งไป
ไม่เอา น่าเกลียด เขาเรียกว่าสาเหรอ โคตรน่าเกลียดเลย เฮ้
เขาว่าน่ากลัววันนี้กูไม่กลัว
อ่ะมาดูกันวันนี้ธงแดงที่เขาบอกว่าน่ากลัวห้ามเข้าใกล้ตอนนี้เราก็ถอดมันออกมาจากจุดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันน่ากลัวจริงเปล่ากูไม่กลัวหรอก มันหมุนนะ เขาไม่ต้องเป็นเอมเพราะว่าแต่งเตี้ยใช่ปะถึงลงไม่ได้ เด้ ปักไม่ลง
มันจะปากยังไง
มึงอยาก ปักไม่ได้ เปล่าอยากรู้ว่ามันเป็นเนินลงไปเปล่า เปียกแล้ว
นักศึกษาที่มารับน้องอ่ะ
พูดว่า
ก็เขาบอกว่าเข้ามาแล้วโดนผีหลอก
ตำรวจประกาศเลยนะไม่ให้เล่นน่ะเขาก็ไม่เชื่อดิ ก็ยังจะเล่นกันน่ะ
ป้าก็ยังบอกโอ้ยคนบ้ามั่งเขาบอกไม่บ้าหรอกป้าเขาบอกเจอกันดึกๆเจอกันหลายคนว่าเงี้ย ว่าผีที่ไหนจะไปโหนอยู่บนขื่อว่าเงี้ย
ส่วนใหญ่เขามารับน้องกันเยอะไหม
รับน้องก้นอ่าว
ก้นอ่าวตรงนี้เรียกอะไร
ก็นี่เนี่ยหาดแม่รำพึงแต่มันอยู่ก้นอ่าวออกไปตรงนี้ไง
ป้าเคยเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาบ้างไหม
เคยเห็นหนเดียว
เป็นยังไง
เขาก็ผวักมือให้หาคนช่วยนะ แล้วใครจะกล้าลงแล้วขึ้นโตอ่ะ
เขาบอกมารับน้องแล้วตายบ่อยเรื่องจริง
ตายบ่อยเด็กก็ลูกพี่บังคับอ่ะ ลูกพี่บังคับอ่ะ
ปีที่แล้วก็เด็กมาจากพระรามอะไรนะกรุงเทพมั้งบอกว่าจะไปบ้านเพื่อนอะไรไปกินหมูกระทะที่พระรามเก้าก็มาเล่นกันหลายคน
ไปกินหมูกระทะก้นทะเล
ผลสุดท้ายหนีพ่อแม่มาเนี่ยมาตายอยู่นี่พ่อแม่นั่งร้องไห้อดโอยหากันทั้งคืน
หาดแม่รำพึงเหรอคะ
ครับ
ก็ เท่าที่ป้ารู้มานะมันจะเป็นคล้ายๆมันเป็นประวัติอะไรอย่างเงี้ย ประวัติเกี่ยวกับพวกชาวเรือมันจะมีแบบว่าคล้ายๆครอบครัวนึงอะชาวประมงอะเขาออกเรือหาปลาใช่ไหมคะ พอออกเรือหาปลาเสร็จแล้วก็ ลูกชายกับสามีเขาอะไม่ยอมกลับมา เขาก็เลยแบบว่าเรียกหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าลำพึงลำพันอะจนแบบขาดใจ
ที่เขาพูดกันนะครับก็ ได้ยินแต่ก็ไม่ได้ว่าเชื่อหรือว่าอะไรนะว่าแบบมีคนดึงขาอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ย
โดนดึงขา
ใช่ ส่วนใหญ่ที่เห็นน่ะเวลาที่ว่าคนจมน้ำนะก็อยู่ในเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นคนเมา เล่นกันก็เล่นกันหลายคนครับเล่นกันเป็นกลุ่มแล้วก็เมาออกไปห่างเพื่อนออกไป
แล้วป้าเชื่อเรื่องนี้ตายบ่อยเป็นเพราะตัวตายตัวแทนนี่เชื่อไหม
จริงๆแล้วป้าไม่เชื่อนะป้าอยู่ที่ความระมัดไอ้แบบว่าความแบบว่าเล่นด้วยความไม่ระมัดระวังกันอะไรเงี้ยคือแล้วแต่ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นักศึกษามารับน้องก็ตายบ่อยนี้ ยังไง
ก็ ส่วนใหญ่เขาจะเมาแล้วก็อะไรนะใส่กางเกงยีนอะลงเล่นน้ำที่เคยเห็นนะคะเขาบอกว่าห้ามใส่กางเกงยีนกางเกงยีนนี่มันจะดึงแล้วมันเหมือนมีอะไรมา คล้ายๆเหมือนมีพวกอะไรเชือกอะไรเชือกชาวประมงอะไรเงี้ยนั่นแหละมันจะเหมือนเป็นการดึงแต่เขาก็หาว่า มีอะไรพายดึงผีดึงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่พอเขาดูขึ้นมาแล้วมันแบบว่าเป็นเชือกเป็นแล้วก็หางเกงมันบีบอะไรเงี้ย
แต่ไม่เชื่อว่าเรื่องผีดึงฮะ
ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อเลย
แต่ถ้าคนดูถูกนะเขาจะเข้าเลยนะ
ป้าเคยเห็นเขาเข้าจริงเหรอ
มีคนเข้าโวยวายโวยวายเนี่ยมีแต่ก่อนนี้นะแต่หลายปีแล้วนะหลายปีแล้วนะ
เขาไปลบหลู่อะไรเงี้ยป้า
ใช่เขาไปลบหลู่ไง
ตอนนี้เขาลือว่าเป็นเพราะโดนผีโดนอะไร
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง อยู่ที่ตัวเอง อยู่ที่การรู้จัก save ตัวเองมากกว่าคืออย่างพี่ไปบอกเนี่ยน้องตัวนี้อันตรายนะคลื่นแรงห้ามลงไปเล่นโดยเด็ดขาดนะ แต่ เขาไม่เชื่อบางครั้งเขาบอกว่า ผมว่ายน้ำเป็นพี่แข็งแรงพอ ผลสุดท้าย ก็ต้องเสียชีวิต
ที่เขาบอกมีแอ่งมรณะอะไรนี่
แอ่งมรณะ
มันมีจริงไหมฮะ
แอ่งมรณะไม่มีอ่ะคือมีอยู่เคลื่อนมีคือตามโขดหินหลังแนวโขดหินเนี่ยมันจะเป็นบ่อน้ำซัดเข้ามาตรงนี้จะเป็นบ่อถ้าเรายืนไปยืนตรงนั้นพอเราคลื่นมันตีกลับมันจะดูดเราลงไป
แต่ที่บอกเดินเดินอยู่เผื่อยี่มันมีแอ่งวุบลงไปนี่
ไม่มีมันจะมีคือตรงใกล้ๆกับโขดหินจะมีหลุมเป็นหลุมทรายถ้าเราไปเหยียบเนี่ยทรายมันไม่แน่นมันจะไหลลงไปเลย
ช่วงโขดหินเนี่ยนะ แต่ก่อนนี่ก็คือมีกลุ่มวัยรุ่นมาเที่ยวกันแล้วมีข่าวลือว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอะ เล่นน้ำอยู่ข้างหลังโขดหินครับแล้วเกิดน้ำวน แล้วเขาก็ เหมือนจมน้ำฮะจมน้ำแล้วแฟนเขาก็โดดลงไปช่วยคราวเนี้ย
ตายด้วยกัน
ก็คือ ใช่ครับตายด้วยกันผู้หญิงคนเนี้ยเหมือนมีห่วงอะไรอยู่สักอย่างตรงนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือทุกประมาณเขาบอกมาเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเนี่ยจะเห็นผู้หญิงร่างขาวเนี่ยมานั่งอยู่โขดหินนี้เป็นประจำทุกวันขาวขาวเลยคือเสื้อนี่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดา
แต่เสื้อสีขาว
ครับเสื้อขาว คือจะมานั่งอยู่เป็นประจำทุกคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่จะเจอแล้วครับ
ตรงโขดหินเนี่ยนะ
ตรงโขดหินเนี่ยฮะ
ค่ะก็ตรงนี้นะคะเป็นจุดโขดหิน ตรงที่เรามายืนอยู่ก็คือตรงนี้เนี่ยจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบว่าเป็นของแฟนเนาะ
ใช่คู่แฟนผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่ง
ใช่คือเหมือนเขามานั่งเล่นตรงโขดหินนี้แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยได้พลัดตกลงไปเสียชีวิตนะคะ
น่าจะเป็นพวกช่วงตอนเย็นๆน้ำลงปะ
อะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเวลาประมาณตีหนึ่งเนี่ยจะมีผู้หญิงเนี่ยขึ้นมีคนเห็นว่าผู้หญิงอะขึ้นมานั่งอย่างนี้แล้วคือผู้หญิงคนนั้นจะใส่ชุดขาวแล้วกางเกงยีน
อย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่หนู ไม่ได้ตั้งใจ
ก็คือแบบเหมือนอารมณ์ว่าคือผู้หญิงตกลงไปเสียชีวิต แล้วก็ผู้ชายมานั่งรอทุกวัน
แล้วคือก็เรา
ตีหนึ่ง
ก็ไม่มีใครทราบแต่เห็นว่าผู้หญิงมาทำอะไรอะไรเงี้ย
แต่ณตอนเวลาตอนเนี้ยคือตีหนึ่ง แล้วก็เราก็มีผู้หญิง
ไอ้พูดทำไมเรา
เอ็มลงมา
ไม่เอาอ่ะแล้วหนูอ่ะ
อยู่ตรงนั้นก่อน
แต่เดิน save ตัวเองนะ
มันลื่นจะเดินยังไงพี่
เดิน save ไล่คอร้อย
เดี๋ยวกูลื่นตกลงไปทำไงอ่ะ
เอาติดกับเอาติดมาตัวยืดเลยกูดูแลมึงเอง
เดี๋ยวมึงดูแลกูยังไงวะ
เดี๋ยวดูแล
ฮะดูแลกูยังไง
วิ่งตามไปช่วยเลย แตงเดินล้อไปเลยนะ
มันลื่นมากเลยนะตรงเนี้ย
แตงเดินล้อข้างล่างดิข้างล่างไม่ลื่น
ถ้าข้างล่างอะได้ เอ็มจับหน่อยดิ
อ๋อเดินล้อแล้วบอก เห็นอะไรป่ะเห็นอะไรป่ะ
ลื่น ไม่เห็นอ่ะมีแต่คลื่นแล้วโขดหิน
ตะโกนนี้เนี่ยหนูก็เสื้อขาวเนี่ย
โอ๊ยไม่เอาอย่างนี้อีกแล้ว
ลงมาลงมา
ค่ะก็ตรงเนี้ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องการที่มาทำรับน้องแล้วเสียชีวิตเนาะเราตอนนี้
คนข้างนอก
เชื่อแต่คนแถวเนี้ยไม่มีใครเชื่อเพราะงั้นเราก็จะมาทำกิจกรรมรับน้องกัน โดยเริ่มกันที่การบูมของคณะเรา ค่ะคิดว่าการบูมเนี่ยมันให้ประโยชน์เรื่องอะไรคะ
ใช่ค่ะ
Stun dead air
สตาร์
เดี๋ยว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 เดี๋
ส
เดี๋ยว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 
ยว
ตัน
บูม
สติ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 
สตัง
ความสามัคคี
เออ
โอ
เอ็มว่าความพร้อมเพรียงปะ
้
บูมเนี่ยสามัคคีนี่ประเด็นแรก
เออ
ประเด็นที่สองคือการแตะอ่างเพื่อนข้างๆที่เป็นผู้หญิง
เดี๋ยว
ถูกไหม
คืออะไร
สมมติเราบูม
ไอ้นี่มันไม่มีอย่างนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่สมมติเวลาเราบูมเนี่ย คอเสื้อเพื่อนเนี่ยมันจะตกลงไป เวลาเรา
ไม่ใช่ข้างๆค่ะตรงข้าม
ตรงข้ามแล้วอะ
ตรงข้ามเวลาเราอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอย่างผมนะผมเป็นประธานผมจะ
เงยหน้า
มันจะได้ช็อตเด็ด
แล้วถ่ายรูปไว้ไหม
ไม่ได้อะเป็นคนสั่ง
ไม่ได้แล้ว
แต่เมมไม่ happy birthday
หลักๆก็คงเป็นความสามัคคี
ไม่ birthday
อย่างแล้วแตงเอ็มบูมนี่ได้เลย
บูมนี้เหรอตังว่าได้แบบว่าเหมือนบ่งบอกว่าสมมติเราบูมของสาขาไหนก็คือเป็นบูมของสาขานั้นๆเหมือนความเป็นแบบหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันของสาขาเรา
ประกาศศักดา
บูมพร้อมกันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แสดงว่าเรา
ใช่ยิ่ง
รักกันแค่นั้นอะ
บูมพร้อมกันก็แสดงว่ายิ่งเรายิ่งรักกัน
อ่ะฮะ
ตอบมีสาระมาไอพ็อปมาส่องนมอะไร
เออ
มานี่เลยมึง ออกได้ไหมเนี่ย
ออกมาแล้วมึงอะแกเรตเบล
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปบูมทีละคนกันนะคะ
เอ็มเป็นผู้ชายใช่ป่ะเอ็มเป็นแฟนแตง Lady First Gentleman
ไปก่อนเลย
เย่
บูม MC
บูมเอ็มซี
บูม MC
3 4
5 5 integrate marketing marketing commission integrate marketing marketing commission IMC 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 เฮ้
อ้าวทำไมขาเดิมอ่ะ
ฮะไม่รู้ ตายมันดูดอ่ะ 3 4
Com R C O M M C O M M A R T S A R T S Communicate Communicate Conscious เฮ้ ดูดอ่ะ
น้ำขึ้นไวมากเลย
ใช่
ใช่น้ำขึ้นแล้วเอ็มรู้เลย
เอ็มเห็นอะไรป่ะไม่เห็นอะไรนะ ตอนบูมอยู่ที่อะไรป่ะ
ร อบบังขาดิ
เอ็มเดี๋ยวมองล่างหากลับไปดิ
เอางั้นเลยเหรอ
เอาดิ
ไอ้ไม่เคยเลยนะ
ระวังสายไวเลสโดนน้ำ
โยจริงดิ บูมแล้วจะขอดูใช่ป่ะ
สายดู
มันดู โต้ไง อ่ะฮะก็จากเรื่องเล่าใช่ป่ะก็ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเอ้ยเหมือนคนแบบลงไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยอ่ะฮะที่ตื้นๆอย่างเงี้ยก็แบบจะเหมือนโดนดึงอะไรอย่างเงี้ยโดนดึงเข้าไปแล้วเราก็มาพิสูจน์เอง
ตรงที่ตื้นๆ แล้ววันนี้เรามากันแล้วก็ยังไงก็เราก็จะมาเล่นกิจกรรมรับน้องให้มันจบไปแล้วเราก็จะเล่นน้ำกันเลยโอเค
แล้วก็ อ่ะฮะ เออเพราะว่ามาสายไม่เชื่ออะไรล่ะเออชาวบ้านเขาไม่เชื่อ
อืม
คนพื้นที่ไม่เชื่อแล้ว
แต่คนข้างนอกเชื่อ
แต่คนข้างนอกเชื่ออย่างมากเลยนะ
อืมคนข้างนอกเขาเชื่อกัน มันทำให้หาดแม่รำพึงดูไม่ดีแล้วแบบนักท่องเที่ยวก็ลดน้อยลง
เออ เออแล้วก็ประกาศกลายเหมือนเป็นหาดผีสิงซึ่งแบบเฮ้ยโรงแรมยังร้างอ่ะรีสอร์ทยังร้างอ่ะแล้วแบบคนน้อยมากแม่ค้าอะไรเงี้ยไม่ขายส้มตำไม่อะไรเลยอ่ะ
อืม ใช่ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าที่เขาเสียชีวิตกันเนี่ยเขาตายกันเพราะเล่นเกมรับน้องหรือว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุ ชื่อเกมนี้ชื่อว่ายังยียาวปากกระเป๋า
ยอดตัว
ย่อตัว โอเคเริ่มเลยนะ เอามาสูงสูงกว่านี้อีกไม่ได้เหรอ สูงสูงกว่านี้เลยไม่ได้เหรอโอ้ยไม่ได้
เฮ้ยไม่เอาไม่ผ่าน
เดี๋ยวย่อตัวตรงไหนวะไม่นับเอาใหม่ไม่นับ
ไม่นับไม่นับ
เอาไปเอาไป
เขาเรียกว่ายันยิงยาวปากกระเป๋างอตัวไหมเหรอ
เอาไปเอาไปที่เขาเรียกย่อ เขาเรียกย่อตัวที่ไหนยี่
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวกูย่ออยู่ดิกูย่ออยู่ดิกูย่ออยู่ถือ
กูอยากเห็นเหมือนกันละ
ไอ้เหี้ยทำได้ไงวะทำไมกูทำไม่ได้วะ
กูว่าทำได้ หลานชายคนเล็กกูว่าก็ทำได้
ค่ะเมื่อกี้ทีมงานไม่ยอมรับนะคะมันสูงไปมันสงสารสูงเลย
เอาเลยเอ็ม
ยันยิงยาวปากกระเป๋าตัวงองอตัว
มา
เดินเอาไม่เหรอ
เฮ้ยแตง แตงแตง
โคตรยี่โกง
เฮ้ยเอียงตัวไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอียงตัว
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ให้เอียงตัวไม่ให้เอียงตัวไม่ผ่าน
ถุยเดี๋ยวก็หายท้อง
แล้วนะมา
อ้าวยันยิงยาวปากกระเป๋าตัวงอเฮ้ยพูดดิ
เฮ้ยคน เอาแขนหน้าลำตัวดิ เอ้ย
มันเรียกว่าตัวอี
แตง ตัวตรงๆดิล้มไม่เป็นไร
นมแตะร่มถือว่าผิดกติกา
มันเตี้ยไปปะวะ
เออ เออนี่อย่างนี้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 
น้องไม่เคยเล่นเลย
เออ
โอเค
เฮ้ยหัวมุดอ่ะ
โอ๊ยพอแล้ว
เอ็มมาเอ็มแอบขำอยู่หลังแรก เอามา
เอาอะไรเลยอะ
มา
โอ้ แรงสูงก็แตกนะ
เออนั่นแหละเท่ากัน
ไม่ไหววะ
โต้หน้ามาด้วย
เออ
โอ้โหคอเขาลงเปลือก
โอ้
สุดยอดอ่ะ
แม่ล้อคิงออโต้เล่นบ้าง
ถุยหงายท้องตาย
รู้สึกถึงอะไร
รู้สึกว่าปวดหลัง
รู้สึกถึงอะไรวะ
คอเข่าเสื่อม
อายุที่
เยอะแล้ว
ก็
บอกว่าถ้าเกิดไปลงเล่นน้ำเนี่ยก็จะเสียชีวิต
เล่นน้ำเนี่ย อ่ะฮะแต่ว่าเนี่ยก็ในเมื่อเราเล่นเกมรับน้องไปแล้วใช่ป่ะบูมรับน้องไปแล้ว แล้วก็เราก็เหลือสุดท้ายละเราก็จะไปลงเล่นน้ำกันปะซึ่งถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ก็แสดงว่าทุกอย่างมันคงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ มันเดือดไปไหมวะ
เดือดมาก
ไม่ว่าผีหรอก แตงลงไปนั่งเลย
โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็เราได้ลงไปเล่นน้ำมานะคะ
น้ำแล้วดูสภาพแต่ค่ะ
เปียกค่ะ ใครไม่ทำกู
ค่ะ <laughs>
เพราะงั้นก็มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็จะกลับไปนอนกัน
อ่าฮะ ใช่ ทางแม่คะอาบน้ำก่อนไหมคะ
ไม่อาบค่ะ
ดูแล้ว
เดี๋ยว
เดินไป
ค่ะ
เดินไปเดียว
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องเล่นต้องเล่นนี่ก็เดินไปเฉยก็บอกงี้นะ
โอ้ยบอกอะไรอีกอะ
ไม่ก็บอกงี้นะ5 4 3บอกว่า
ก็
ก็หลังจากที่เราบูมมาแล้วเล่นน้ำมาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่หาดครั้งสุดท้ายกัน
แล้ว เล่นเกมแล้วอ่าฮะเราจะเดินไปที่หาดอีกครั้งหนึ่งหลัง
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แสดงว่าที่เนี่ย ไม่ได้ตายเพราะผีแน่นอน จับแน่นอยู่นะหนาวเหรอ เดี๋ยวไป
ไวเลสอยู่นี่นะ
หัวแขนเก่งกับที่ต้นขานะ แค่ตรงนั้นแหละอ่ะ ตรงนั้นแถวนั้นอ่ะ เด็กลอยตรงนั้นลอยตรงนั้นนะ
หนาว ฮะ
ไม่ได้ยินอะไรนะ
ไม่ได้ยินแต่หนาว
แตงมองเย็นอยู่ตรงนั้นเลยไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไปก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อน
ไม่เอาหนาว
แตงลองมองว่าซ้ายลองขาลองซ้ายนะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปก่อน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 ไปเลยไปเลยไปเลย
ลองยังไงอะ
ตรงทะเลตรงทะเลตรงทะเล
พร้อมกันเหรอ
โอ้ยกูเกิดมากูไม่เคยรอดวางขา
อันนี้ได้ทำตรงนี้แล้วเนี่ย
โอ้ยไม่เคยกูครั้งแรกเมื่อกี้นี่แหละ
อูน้ำลายกระเด็นด้วย
น้ำไหลเลยของทะเล
แต่มายืนคู่กันถอยไปถอยไป
พร้อมกันนะ
เอานะหนึ่งของน้ำมองพร้อมกันนะอ่ะ
หนึ่งสองสาม เร็วๆดิ
ไม่มีอะไร
อีนี่ยังไม่มองเลย
นี่มองว่ามึงหลับตาใช่ป่ะ
ไม่ได้หลับตาสาบาน
เดี๋ยวปิดรายการตรงนี้ปิดรายการตรงนี้ปิดรายการตรงนี้ไปใกล้ไป
ค่ะก็จากที่เราทำกิจกรรมทั้งหมดวันนี้ล่ะ
ค่ะก็จะ แต่ทุกอย่างแล้ว
มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะงั้นเราก็จะมาปิดรายการกันละนองระยอง
อ่ะฮะ
อะไรวะยะลา
ยาลา <laughs> ยายา ยา โอเค
โอเคส่วนเทปหน้าเราจะไปมหาลัยไหนจะไปมหาลัยคุณหรือเปล่า
ของคุณหรือไม่
ติดตามชมค่ะส่วนเทปนี้ มหาลัยสยองขวัญ
แต่เอมลาไปก่อน
ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
แต่จะขอ confirm ว่าที่นี่
ไม่มีผี <laughs> ไปแล้ว
เฮ้ยฟังกันดิให้ตั้งสมาธิเอามา เมื่อกี้ทำไมนะ
คิดเองเออเอง
เมื่อกี้ยังไงเอาอันนี้ไป
ก็คิดเองเออเอง
จับดิ
เออดิ
เมื่อกี้ยังไงเมื่อกี้ทำไมนะเมื่อกี้ทำไมนะ
ไม่รู้เอ็มไม่ได้ยินเสียงมีคนพูดอ่ะเป็น
ว่า
เสียงแก่ๆผู้ชาย
ตอนนี้ก็ได้ยินเหรอ
เออ เมื่อกี้
พูดว่า
แล้วก็เอ็มมีความรู้สึกตั้งแต่ตรงนู้นอะว่าแบบเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกธรรมดาของคนกลัว
รู้เข้าใจนึกออกคนกลัว
เออเอ็มถึงบอกไงว่ามันคิดเองไปเอง
ได้แล้วพูดว่า
ไม่ใช่พูดแบบคือเหมือนส่งเสียงตะโกนอะเข้าใจปะ
ตะโกนเลยเหรอ
เออเหมือนแบบเหมือนอารมณ์แบบเวลาที่แบบมีลูกมีหลานอยู่ตรงนี้แล้วแบบลุงเรียกแบบประมาณ
เขาไม่อยากให้ลงไปหรอ
แบบตะโกนว่าอาจจะประมาณแบบเสียงดังหรืออย่าลงไปอะไรแบบคือฟังไม่ได้สับแต่ได้ยินเสียงแบบเหมือนอารมณ์แบบตะโกนขึ้นจากฝั่งอะ
คือถ้าให้ผมเดาอาจจะเป็น
ถ่ายคนไหม
รู้สึกเหมือนกัน
<laughs> หนาว
ถ้าให้เดาอาจจะเป็นแบบ เจ้าปู่เจ้าที่เจ้าทางบอกว่าอย่าลงไปอันตรายอะไรเงี้ยก็
คงงั้นนะ อืม
ไปกันต่อ